สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากมาถึงบ้าน แล้วก็ฝนก็ตกหนักอย่างที่พยากรณ์อากาศเขา ว่าจริงๆค่ะ เอฟ ซี เราหันไปดูกันเลยค่ะ เอฟ ซี เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ เอฟ ซี ฝนตกอย่างหนักค่ะ ดีใจสุดๆเลยจากเมื่อเช้านี่เนาะฟ้าแจ้งจางปางนะคะ แล้วน้ำพี่ก็ไหลลงนี่เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะนี่ นี่ค่ะ น้ำพี่ไหลลงอย่างแรงเลยค่ะ พอดีเลย <laughs> ถังพี่ก็จะได้เต็มคืนค่ะทุกคนที่พี่ยังเสียใจไม่หายเลย นี่ ที่ไอสายน้ำมันร่วงลงเนาะแล้วน้ำพี่ก็ไหลลงจนหมดเนาะทุกคนตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะได้เต็มไอ้สี่พันลิตรก็จะได้เต็มคืนแล้วนะคะทุกคน <laughs> แหมดีใจสุดๆ แต่ว่าที่ทำงานพี่นะ โอ้โห ตกจนน้ำท่วมกับ เอฟ ซี นี่ แต่นี่ก็ดีนะที่พี่มาถึงบ้านก่อนเนาะเพราะว่าพี่ก็ไม่อยากจะขับรถตอนที่ฝนตกหนักๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าพี่วันนี้พี่ขับรถของเจ้าพ่อค่ะ เพราะว่ารถพี่จะต้องเอาไปตรวจสภาพค่ะ ไอ้ ก็เลยเจ้าพ่อก็เลยต้องเอารถของไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้บ้านเรารถไอ้สำหรับไอ้ลูกค้านะคะ ขับรถสำหรับลูกค้าไปเนาะเพราะว่ารถสำหรับลูกค้านี่มันเป็นรถของไอ้ไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เป็นไอ้เกียร์อัตโนมัติค่ะ เอฟ ซี พี่ก็ไม่ถนัดเนาะก็เจ้าพ่อก็เลยอาสาเอารถพี่ไปแล้วก็เอารถของไอ้ร้านซ่อมไปแทน เพราะว่านั่นแหละเขาขับด้วยไฟฟ้าค่ะ ก็ ไอ้แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เนาะพี่ก็เลยไม่ถนัดพี่ก็เลยไอ้ ให้เจ้าพ่อเอารถพี่ไปแล้วพี่ก็ขับรถของไอ้เจ้าพ่อพี่ก็เลยดีเหมือนกันกลับมาถึงบ้านแล้วจะได้ไม่ต้องกลัวว่าฝนตก หนักตอนระหว่างทางนะทุกคนเพราะว่า ไอ้เขาก็ห้ามขับเร็วมันก็โอเคนะเพราะว่าไอ้วันพฤหัสนี้นะคะ ที่เดนมาร์กก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตค่ะทุกคนคอนเสิร์ตประจำปีค่ะ ที่ใกล้กับที่ทำงานของพี่เลย ไม่ไม่ใกล้เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันเป็นพี่ต้องขับรถผ่านค่ะ เอฟ ซี พี่ก็ก็เลยกลัวเนาะเพราะว่ารถของเจ้าพ่อก็นานๆพี่ขับทีเนาะมันก็ไม่ได้ชินเหมือนรถของพี่นะทุกคน แต่ก็ดีค่ะมาถึงบ้านแล้วโอ้พยากรณ์อากาศก็แม่นเหมือนกันนะ ทั้งๆที่เมื่อเช้านี่ฟ้า แรงจางปางเนาะนี่ก็มืดตึ๊บตั้งแต่พี่ทำที่ทำงานของพี่นะคะ เอฟ ซี แต่มาถึงบ้านก็ไม่เท่าไหร่ แต่ก็อย่างน้อยก็เออโอเคได้เปียกพื้นแล้วก็ได้เปียกผักเราก็ก็พอใจแล้วค่ะ เราจะได้ช่วยไอ้บรรเทาน้ำในในบ้านเราเนาะ เนาะทุกคนเพราะว่าบ้านพี่ก็เล่าให้ฟังแล้วว่าบ้านน้ำที่เราใช้นี่มันก็ไม่ไอมีประสิทธิภาพมากเท่ากับน้ำฝนเนาะทุกคน นี่ค่ะก็ถือว่าพยากรณ์อากาศเขาก็ถือว่าแม่นอยู่ค่ะเมื่อวานนี้ <laughs> โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ถ้า เอฟ ซี คนไหนที่ไม่มีเวลาที่จะคอมเมนต์ก็แค่กดมาแล้วก็กดรูปหัวใจให้พี่ก็พอแล้วนะคะ ทุกคนถ้าท่านไม่มีเวลาที่จะเขียนเนาะเพราะว่ามันเขียนคอมเมนต์นี่มันก็ใช้เวลาเหมือนกันเนาะทุกคนเอาเอาการฟังการฟังดีกว่าเนาะทุกคนฟังว่าพี่ Wanapa พูดดีกว่าเนาะเพราะบางคนก็ทำงานด้วยนะ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งจ้อแต่จอโทรศัพท์เนาะทุกคน ถ้าไอ้ดูคลิปย้อนหลังให้พี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไอ้ไม่มีเวลาเขียนก็แค่กดรูปหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ก็พอนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย